ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดลับกันนะคะ อ๋อ ในซอยมีขายของด้วย
คุณลุงแกะมะพร้าว
มีขายอยู่ถ่ายได้ถ่ายได้
โอ้
อ๋อ คนลุงทำเองเลย
อ๋อ นี่คุณลุงแกะเรื่อยๆดูดิสวย่ดีเนี่ย
นี
ถ่ายได้ข้างหน้าเยอะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ไง
ทำเป็นที่ใส่ต้นไม
เป็นนก
้
นี่ไงเหมือนเป็นนกอะไรเงี้ยนี่สวยมากเลยเห็นไหมนายใส่ตาด้วย
สวยสวย
เป็นนก สวยสวย
มาอุดหนุนได้นะ อันเท่าไหร่
250 บาท
250 บาท
งานฝีมือ
ป่ะ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้เราจอดรถกัน
เนี่ยเซ็นทราแกนมิลา
ปากซอย ติดกับซอยโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจเลยนะคะ จริงๆเขาจะมีรถรับส่งนะ รถเป็นรถพ่วงข้างอ่ะ
อ่า
แต่เรา
เราก็เดินเอาแล้วกัน
เดินมา <laughs> นี่จะได้รถที่จอดรถไม่ไกลมาก
นายเดินมาลูกรถมา
เดี๋ยวจะมีกาแฟขายด้วย
รถมา
อ้าว นี่
โอ้น้ำลงอ่ะแห้ง
<laughs> น้ำแห้ง ดูของกินเต็มเลย ดูสิ นี่ มีแซลมอน ป่ะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
มีหลายร้านเลย
นะคะจะมีเป็นพวกของสดเต็มเลย หอยนางรมตัวใหญ่ก็มี เอ็นหอย
ของกินพาพี่ไอ้ไปกินหมึกช็อตที่จันทร์ดีกว่ามั่งที่ร้านนั้นอ่ะเดี๋ยวจะกินอยากกินที่นี่ไปก่อน
เออใช่ อ่ะไปเดินไปดู
อ่ะเดินดูก่อนก็ได้ อืม ปูอะไร
ปูม้า
ปูอะไรนะ ปูม้า
อุ้ยนี่เขา burn
ดู burn หมึกดิ
เออ
เบิร์นหมึก
ใครไม่กินสดนะก็แบบ burn ไฟแบบนี้เลย ทำกันสดๆตรงนี้เลย หอยอะไรนะ
ฮะ
หอยอะไรมั้ง
หอยมะระเอ้ยหอยอะไรหอยมะระใช่ไหม แล้วหมึกช็อตมีเปล่าอ่ะ เหรอ อ๋อ ช็อต50 บาทเองเอาป่ะเออ
อืม กินเผาก็ได้อย่างนั้นน่ะ หอมดีใช่
ถ้าอยากกินช็อต
อ๋อ ได้ อ่ะ ไปเดินไป เดินไป
หมดแล้วเอารถไปร้านข้าวแล้ว คือจะกินหมึกช็อตเอาหมึกช็อตก่อนเปล่า
ดูสิซื้ออะไรดีนะ
ให้ทานสดไม่ได้ burn ไฟ burn ไฟให้หอมอร่อยนะจ๊ะ
แซลมอนไม่มีเลยอะแซลมอนมีร้านนี้ร้านเดียวเอง
ไปข้างหน้าใช่ไหม
เออ
ไปเดี๋ยวเดินไปเอา
มีร้านเดียวเองอะ ไม่เอาแซลมอนมาขายเลย
อืม
เสียบแม่รูดพื้นแล้วแม่งโดนปาก
ของเรา100เลยค่ะ
ผมว่าเป็นแซลมอนเลย มีหอยมี
สแกนนะคะ
อ๋อก็คือเอาเนื้อปลามาซาชิมิแล้วอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปเดี๋ยวเนี่ยท่านไปเดี๋ยวพาลูกเอาหมูทำเลยตรงนั้นแหละข้างในเป็น
เธอกินไอ้นี่ กินนี่ได้ปะไอ
นี่ค่ะ
ลิตัน
ขอบคุณค่ะ
ลิตันกินเป็นไหม
ป่ะ
ก็ไปซื้อในเซเว่น
ปูไข่ดองด้วยลูก
burn ไฟจ้าเขาเหมาหมดแล้ว
ก่อนได้นะคะคุณพี่ปูไข่ดอง 300นอกนั้น100เดียวหมดเลยค่ะ
ตัว burn ไฟนะจ๊ะ
เป็นหอยกรอบมีนะกุ้งแช่น้ำปลาหมึกสาย
burn 50 70 100 120ของคุณเขา120ซาซิมิ
อืม เอาหมึกช็อตค่ะ
ช็อตกี่ช็อตหนูเอาอะไรดี
120 ซาซิมิ
มาเอากี่ช็อต
จ๊ะ ซาซิมิมาด้านนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องจะถามจ้ะถ้าช็อตเชิญทางนี้นะจ๊ะ ช็อตกี่ช็อตดีจ๊ะ
เอากี่ตัวลูกเอาหนึ่งก่อน
หนูทานเหรอครับ
อ๋อมันไม่มีแบบไม่เผ็ดไหมอ่ะ
มีโชยุจ้า
โชยุละกัน สแกนได้เนาะ
สแกนตรงน้องเสื้อยีนได้เลยจ้ะ
ได้ ก็เอาพริกเกลือถ้วยหนึ่งอะค่ะเอาแบบเอาสองตัวเผ็ดตัวหนึ่งไม่เผ็ดตัวหนึ่ง
อ๋อเอาซีฟู้ดถ้วยหนึ่ง
ใช่
นี่มันดูดเข้าไปเดี๋ยวมันก็นิ่งแล้ว
นี่ดูดน้ำดำเข้าไปยันตูดเลย
<laughs>
เราต้องตะแคงให้มัน
วาซาบิป่ะ
มีวาซาบิ
มีวาซาบิไหมป้า
มีจ้าวาซาบิที่น้องผู้หญิงนะจ้าไปขอเขาหยอดได้ค่ะ
หยอดนิดนึงเนาะ ใส่ป่ะใส่วาซาบิป่ะ
ถือแก้วไปขอเขาหยอดได้นะจ๊ะ อันนี้เอาไปทานได้แล้วนะ
ได้ครับ
โอเคไปถือมาเลยเดี๋ยวไปสแกน
ทอน 50 บาทจ้
มีตัวหนึ่งเหร
ตังค์
าซาซิมิ
อเตงเอาตัวหนึ่งเหรอ
เอาตัวหนึ่งใช่
70 บาท 100 120สแกนตรงนู้นเลยนะจ๊ะขอว่า
สแกนค่ะ อ๋อ ขอวาซาบิด้วย
ร้านน้ำดำออกแล้ว
ตรงบ้านตะพลน่ะขายของเก่า
100นะคะ สองตัว
เตงใส่วาซาบิด้วยเหรอเตงใส่ปะ
เอา เอาวาซาบิสองอันเลย
นิดนึงใส่นิดนึง
100นะคะ
โอเค อ่าฮะ เอานี่นายยัดใส่เลย ไม่ต้องเยอะนะของน้องนิดเดียวพอ พอแล้วพอ
เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราดูเอาปลา หมึกนี่หมึกลงมาใช่ มันพ่นน้ำหมึกออกมาแล้วเรียบร้อย
ไปดูข้าวข้างในกัน
ตรงนู้นไหม นี่ไง
ได้ไปเลย ตัวเท่าไหร่อะคะ
70
ตัว70
คู่ละ 104 นั่งได้ยัน6
อืมอ๋อเหรอ
โมงเลยจ้ะ
กินเลยอ่ะกินเลยน้องอยากกินแล้ว ทิชชู่มีเปล่าน้ำเปล่ามีป่ะเนี่ย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยจะกินตรงนี้เลยใช่ไหม
น้ำเปล่าก็ไม่มี อ่ะกินได้เลยอ่ะอยากกินก็กินเลย อืม จริงเออ อืม สุดยอดไหมทำไมวาซาบิมันไหลลงไปหมดแล้วใช่ไหม จืดไหม จืดอยู่ฮะ อืม
อืม
อืม ดึงแกนมันออกใช่ป่ะ กัดเลยกัดให้มันขาดแล้วเดี๋ยวค่อยดึง กัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กัดปึ๊บปึ๊บไปก่อนกัด
โอเค
จืดไหม
ไป
ยอดเลยสุดยอดเลย
เยี่ยมเลย ไปต่อค่ะ
โอ้ ไอ้เปล่า ไอ้กวงเปล่า เอามันต้องออกเดินข้างนอกนู่นไอ้เปล่าเอาละเดี๋ยวขากลับใช่ไหมให้กินนี้ก่อนนะแล้วจะเอาอีกตัวหนึ่งขากลับนะ
<laughs>
นู่นมันมีร้านข้าวข้างบนนู่น ดูข้างบนก่อน
โอ้ตรงนี้ร่มดีจังเลยอ่ะ เข้ามาเดินเข้ามา
แต่เขาไม่มีข้าวไง
เออ
เราจะไปกินข้าวนู่นบน กินข้าวมามันต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นดีเนาะ
ไปเอาหมึกก่อนเปล่า ไปเอาหมึกเอ้ยไม่ใช่ ไปเอา
ข้าวอ่ะเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันก่อน
นี่เดินเข้ามาจะมีข้าวกล่องขาย มีส้มตำด้วยอ่ะ โอ้
ไหนเจ้านายเอาข้าวอะไรลูก ข้าวผัดมีหมูทอดก็มีไก่หรือหมูครับ
เป็นไข่หมึกครับผมไข่หมึกทอด
อ๋อไข่หมึกทอดกับอ๋อไข่หมึกทอดกระเทียม
ไข่หมึกกระเทียม
เอาไหมเอาไหมเอากล่องหนึ่ง
เอาป่ะข้าวไข่หมึกเอาป่ะ ไข่หมึกหนึ่ง
ทำไมไม่เอาให้มันดีอะเนี่ย
ข้าวไข่หมึกหนึ่งครับ
ข้าวผัดปูก็มี
เนี่ยทำไมไม่ทำให้มันดีอะ
ใช่ข้าวผัดปูก็มีครับ
ไข่หมึกหนึ่งแล้วก็เอา
เอาข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอ
เฮ้ยทะเลกะเพราทะเลดีป่ะ
เอากะเพราหนึ่งข้าว
กะเพราทะเล
กะเพราทะเล
ผัดด้วยป่ะ ข้าวผัดด้วยมั้ง
อ่ะข้าวผัดด้วยปลากินอะไรอ่ะ
นะ ก็นี่ไงก็สามอย่างไง
โอเคสามอย่าง
เอามาสอง
สแกนนะคะเอาร้านเดียวกันป่ะวะเขาจะเอาน้ำด้วยร้านเดียวกันป่ะ
มี เอาน้ำด้วยครับ
สแกนได้เลยครับ
น้ำเปล่าเนาะ เอาไหนดีอะ
ไปไหนอ่ะ
ตรงไหนดีอะตรงนี้ก็ได้มั้ง
เออ
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ดีกว่า เอาแซลมอนมาแล้วนี่ปลาเอามาให้แล้ว
โอเค
ทำไมพี่ไม่ขายพวกของสด น่าจะดีนะ
เขาแยกกัน
อ๋อเหรอ
นี่แยกกัน ว่าไงคะ
เหรอ
เดี๋ยวซ้ำรอยเขา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ดำดำ
ไปได้ไหม
อืม น้องคนเลยอ่ะ
สดไหม
มาก
ชิมหน่อยนะ ขออนุญาตชิมนะครับ
ก็ดีกว่าวันนั้นที่ป้าซื้อให้กินอ่ะ
ได้อยู่ มันเป็นแซลมอนฟิตนะมันไม่ใช่แซลมอนสด
อืม เปล่า
เปล่า
มาซาซิมิครับ
น้ำอยู่นี่นะโต๊ะมันเอียงต้องไว้ตรง
เอานี่
ไป
นี้ ใครจะเอาน้ำบอก
สดยังมาก
อืม
ข้าวผัดจืดๆไม่มีอะไรใส่น้ำปลาหน่อยนะ
อืม หอม มันเป็นความแบบ
ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะ
มันเหมือนไม่ใช่เอ็นนะป้ามัน เป็นเนื้อสดๆเลยแหละ มันไม่ได้ฟินนะป้าลองกิน
ได้หอยเหรอ
ใช่
เป็นหอยจอบ
เหมือนเขาจะหามาเลยนะ
เป็นหอยจอบ
ไปเกลืออยู่ข้างล่าง
เหมือนเขาจะไม่ได้แช่นะ
นิ่มเป็นหอยไม่แข็ง
หอม
นิ่มมาก
หอม นะครับ
อืม
อุ้ย
อืม
เอ้ยเอาลืม ใครเราจิ้มทำไมเนี่ย
กินได้
อืม อร่อย ตัวนี้อร่อยหวานหวาน
เอาแต่เนื้อมัน
แซลมอนจิ้มน้ำหมึกดีกว่า มันมีวาซาบิอ่ะ สด
เนี่ยเนื้อปลา
เอาเป็น
คือซอส18ใช่ไหม
หอมปลาหมึกจัง